สวัสดีครับอ่าสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ปรับฟีดนะครับผม ของเครื่องรุ่นนี้นะครับ Victor นะครับนิ้วมิลในตัวนะครับผม ก็ สำหรับรุ่นนิ้วมิล ในตัวมันก็ สะดวกหน่อยนะครับสำหรับการปีนเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะก็คือปรับได้เลยนะครับแต่วันนี้เรามาลอง สอนปรับฟีดก่อน สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นๆก็จะใกล้เคียงกันนะฮะก็คือดู จากตามตารางเกลียวนะครับ ตารางเนี่ยครับมันจะมีตารางบอกอยู่ตารางฟีดนะครับ เป็นลูกศรหัวท้ายเนี่ยยึกยึกยึกเนี่ยคือฟีดนะครับเนี่ย ยึกยึกอย่างเงี้ยครับคือฟีดก็คือจะมีเป็นรูปลูกศรเนี่ยฮะนี่ตามแนวมาเลย ซ้ายขวาคือปอกผิวขึ้นลง คือปาดหน้านะครับ อ่า อันนี้เป็น ของ รอบอ่าเดี๋ยวนะ เป็นเป็นมิลนะครับ นี้เป็น นิ้วนะครับ เป็นความเร็วของมันนะดูตารางไหนก็ได้นะครับแต่ปกติแล้วส่วนใหญ่ อ่าช่างก็จะใช้ ความเคยชินความชำนาญมากกว่าครับว่าจะ ใช้ความเร็วแค่ไหนนะฮะ อ่าเดี๋ยวนี้เราลองมาปรับให้ดูก่อนว่ามันปรับยังไงบ้างนะครับสำหรับ ลูกค้าบางท่านที่แบบเป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้เครื่องมาก่อนเลยเนี่ยแบบยังงงเอ๊ะ มันดูอะไรยังไงอะไรเงี้ยฮะ โอเคก็เดี๋ยวจะลองให้ดูรอบช้าก่อนนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ รอบช้าก่อนเนาะ โอเคก็มาเริ่มด้วยกัน อ่านตารางนี้ก่อนนะ รอบที่ ศูนย์จุดสามสี่ เราจะปรับมาที่ เอ็ม บี จี นะครับแล้วก็หนึ่งนะฮะ อ่าปรับมาให้หนึ่งก่อน M อันนี้ M แล้ว B ก็คือเข้าไปนู่นสุดเลยซ้ายขวาสุด G นะครับ เปิดเครื่องนะครับ โอเค นี่คราวนี้เข้า เพลายังไม่หมุนนะฮะแสดงว่าเรายังเข้าไม่สุดนะครับก็ ตอนเครื่องหมุนแล้วเราก็ นี่ เมื่อกี้มันตัว B ไม่ยังไม่เข้านะครับมันมัน มันมันติดอยู่แล้วก็เราก็บล็อกมันก็ เดินเลยนี่ฮะ มาดูที่กระเป๋านี้มั่ง วิธีปรับ ก็จะมีให้เลือก มีขึ้นกับ สับลงนะครับสับลงก็คือตามรูปนะฮะสับลงก็คือเป็น ปาดหน้าอ่าปอกผิวครับปอกผิว ขึ้นลงก็คือเป็นปาดหน้า ปอกผิวนะครับเราสับปุ๊บ นี่ฮะเดินแล้วฮะ อ่า ปาดหน้ามั่ง สับปุ๊บ นะครับปาดหน้าแล้วครับ นี่ นี่ปาดเข้านะครับ ในกรณีที่ต้องการให้มัน ปาด ออกนะครับ มามาหยุดเครื่องก่อนนะครับเปิดหยุดเครื่องปุ๊บแล้วก็มาปรับที่ตัวนี้ฮะ มันก็จะกลับทางกันนะครับ อ่า สับปุ๊บ นะครับ เป็นออกแล้วนะฮะกลับทางกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เดินเดินหน้าถอยหลังเนี่ยแหละครับแต่ทุกครั้งที่เปลี่ยนควรจะ ปิดเครื่องนะฮะเพื่อที่จะสับ ถ้าสับแล้วมัน ยังไม่เข้าดีเรา ขยับหัวมันนิดนึงหรือกดที่จ็อกนะครับมันก็จะ เข้าได้สุดนะครับถ้าเข้าไม่สุดมันก็จะไม่เดินนะฮะ โอเค ก็สำหรับ ตารางอื่นนะครับอย่างตอนนี้เป็นเป็น B นะฮะ B มันจะ รอบ ศูนย์จุดสามสี่ ถ้าเป็น C จะ หนึ่ง อ่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด D จะเป็นตรงนี้ D นะครับตรงกลางนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า เดี๋ยวลองมาปรับดูว่าความเร็วมันแตกต่างกันยังไง B นะครับ อ่าความเร็วเท่านี้นะฮะดูนะครับ เดี๋ยวปรับมาเป็น C นะครับ อ่าผมปรับ C ปึ๊บ ช้าเลย อ่าเห็นไหม ศูนย์จุดสามสี่ มาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด มันก็จะช้าลงแต่ถ้าเป็น D นะครับ เอ็ม ดี จี นะฮะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า ลองมาเป็น D นะครับ อ่าก็จะช้าลงอีก ก็คือจะตามสเต็ปมาเลยครับ ช้ากลางเร็วนะครับแล้วแต่ละช่องก็ไล่ไปช้ากลางเร็วช้ากลางเร็วเหมือนกันจนมาที่เบอร์แปดเนี่ยฮะเบอร์แปดเนี่ย จะเร็วที่สุดของมันเลย ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับ ลองปรับตัวนะ อ่า ศูนย์จุดห้าเก้า อืม เป็น B นี่คือเร็วสุดเลยครับ โอเค ถ้าเป็นรอบหัวเร็วมันก็จะเร็วขึ้นอีกฮะ นี่คือรอบช้าครับ อ่าเบอร์หนึ่งก็จะช้าลง เบอร์แปดก็จะเร็ว นะครับตามตามตารางมาเลยนะครับ โอเคก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชำนาญกับ การฝึกฝนนะครับ แล้วก็ ผิวชิ้นงานความแข็งของงาน material ต่างๆนะครับ ก็คือถ้าเหล็กแข็งเราก็ต้องเดินรอบช้าฟีดช้าอะไรเงี้ยครับ มันจะสัมพันธ์กันกับชิ้นงานนะฮะแล้วก็ตัวมีดตัวอะไรเงี้ยครับ ก็อยู่ที่ประสบการณ์ครับต้องลองใช้งานเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะ มันจะทำให้เกิดความชำนาญ การปรับเรื่องปรับอะไรพวกนี้ง่ายครับผมลองเล่นดูครับ ก็สำหรับการกลึงเกลียวนะเดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าการปรับยังไงนะครับคอยติดตามชมนะครับผม เอาวันนี้ สำหรับการปรับฟรีนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามชมนะครับผมครับ